วันนี้เนี่ยนอกจากที่จะมี การ เลื่อนออกไปแล้วนี่นะครับ ที่จุฬา เขามีการนัด หมายกัน ของศิษย์เก่า จุฬานะครับหลายๆคณะนะครับเพื่อที่จะ แสดงจุดยืน นะครับใส่เสื้อสีชมพูคัดค้านการตั้งกาสิโนในประเทศไทย แล้วก็เรียกร้องให้มีการถอนร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรออกไป มีการอ่านคำแถลงการคัดค้าน3ภาษานะฮะจีนอังกฤษไทยแล้วก็ถวายคำสัตย์ปฏิญาณ รวมทั้งกล่าวปราศัย นะครับแกนนำจัดงานเนี่ยคุณวิลังรองทัพพลังศรีนะครับบอกว่า ก็ถ้า มีการนำเข้ามาในเรื่องนี้อีกก็จะคัดค้านอีก รวมถึงคัดค้านเรื่องการนิรโทษกรรมด้วยนะครับ อ่ะ ลองไปชมบรรยากาศช่วงการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณบางช่วง รวมถึงการให้สัมภาษณ์ของผู้จัดงานนะฮะ
ข้าพเจ้า ผู้มีความจงรักภักดีต่อชาติ อันเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ขอคัดค้าน ต่อการจัดตั้งคาสิโน และการนิรโทษกรรม เราต้องขอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเขามีการเปิด อะไรไว้ที่เป็นโอกาสและเป็นช่องทางเพื่อที่จะได้สอดแทรกเข้าไปได้อีกไหม อะไรก็ตามที่มันเป็นอบายมุข เราต่อต้านหมดและเราจะต่อต้านตลอด ถึงแม้ว่าจะถอนวันนี้ วันข้างหน้า ถ้าหากเขาพยายามมาเข้ามาอีก เราก็จะทำเช่นนี้อีก และที่จริงแล้วคิดว่าณนาทีนี้สังคมตื่นแล้ว ด้วยกับหลายกลุ่มออกมา เพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้จะมีคนออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มี ประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลนี้ว่าสิ่งที่ถอนวันนี้จะไม่ทำอะไรอย่างอื่นอีก
นี่ครับ เป็นท่าทีนะครับของคนที่ออกมาชุมนุมคัดค้าน นะเป็น ศิษย์เก่าเป็นบุคลากรในหลายส่วนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งก็เมื่อวานนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของจุฬาก็จะมีคณะ บัญชีนะครับศิษย์เก่าบัญชี แล้วก็มีทางแพทย์ด้วยนะครับที่ ออกมา เคลื่อนไหวนะครับ ขณะที่ ผมพยายามจะเช็คคปท.เนี่ยคปท.ซึ่งเขานัดหมายกัน เขานัดหมายว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะไปรวมกันเนี่ยแหละครับผมยังไม่เจอว่าเขายกเลิก การชุมนุมหรือไม่อย่างไร นะครับแต่อย่างที่บอกแล้วฮะว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นการขยับขับเคลื่อน ของกลุ่มต่างๆมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีต ศิษย์เก่าสถานศึกษาต่างๆนะครับกลุ่มคนที่ อย่างคปท.เองเนี่ยเขาก็ปักหลักชุมนุมมาสักพักแล้วนะฮะ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยก็มีการยืนยันบอกว่าการเลื่อนเนี่ยไม่ใช่การหยุดนะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าคปท.เขาย้ำว่าไทยต้องไม่มีคาสิโนด้วย นะฮะ แสดงว่าน่าจะคงพรุ่งนี้จะยังต่อนะครับสำหรับคปท.นะฮะส่วนนี้เป็นที่จุฬา ก็ โอเคเป็นสิทธิ์ละฮะอย่างที่คุณผลิตบอกไว้ ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะออกมาแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วย แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบของ ข้อกำหนดกฎหมายไม่ทำนอกระบบไม่ทำนอกกฎหมายนะครับ สั้นๆและการติดไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับกรณีของ โดนัลด์ทรัมป์ที่ประกาศขึ้นภาษีไทย นะครับแล้วก็หลายคนก็รอท่าทีของภาครัฐว่าจะรับมือเรื่องนี้อย่างไรนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณคุยกับคุณพริษฐ์ไปนิดนึงแต่ผมติดไว้หน่อยหนึ่ง วันนี้มีการประชุมกันนะครับ ของคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐอเมริกานะครับก็มีนายกรัฐมนตรีแพทองธารเป็นประธาน ก็มีรัฐมนตรีคลังนะครับคุณพิชัย ชุณหวชิรรัฐมนตรีพาณิชย์พิชัยนฤมิตพันธ์รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์มีรัฐมนตรีอุตสาหกรรมรัฐมนตรีเกษตรนะครับรัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วก็ ประธานผู้แทนการค้าไทยนะครับที่วันนี้เนี่ยประชุมกันนะครับแล้วก็หลังประชุมเนี่ยนายกเองก็โพสต์ข้อความทางโซเชียลมีเดีย นะครับเรื่องของการวางยุทธศาสตร์รับมือมาตรการนะครับภาษีตอบโต้ของสหรัฐนะครับโดยเน้นย้ำว่าต้องรู้เขารู้เราเร็วแม่นยำนะครับโดยการประชุมวันนี้ก็เป็นการติดตามสถานการณ์ นะครับกำหนดขอบเขตความแม่นยำเพื่อประโยชน์ของคนไทยโดยรัฐบาลติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับให้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็แต่งตั้งคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐมีปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานมีคุณพันศักดิ์วิญญรัตน์มีคุณสุภวุฒิสายเชื้อเป็นที่ปรึกษาเพื่อศึกษารายละเอียดและก็หารือนะครับกำหนดแนวทางร่วมกันระหว่างรัฐและเอกชนมาตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมที่ประชุมวันนี้เนี่ยมีการมอบหมายให้คุณพิชัย ชุณหวชิร รองนายกรัฐมนตรีคลังเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะในการเจรจากับอเมริกานะครับพร้อมด้วยรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นผู้ร่วมคณะเจรจา มีการประสานนัดหมายเพื่อทำการพูดคุยกับส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น USTR แล้วก็หน่วยงานอื่นๆของอเมริกาด้วยนะครับเพื่อเอาข้อเสนอของไทยไปพูดคุยนะครับ นายกย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวางยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆต้องรู้เขารู้เรา วันนี้เราเห็นนอกจากรูปแบบการตอบโต้การรับมือกับทรัมป์จากประเทศอื่นๆว่ามีอะไรบ้างเราก็เห็นการ มีปฏิกิริยาเคลื่อนไหวตอบโต้ของคนสหรัฐที่รับผลกระทบด้วยนะครับ ก็ คงจะมีการเจรจาซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่ครั้งเดียวจบต้องใช้เวลาและเจรจาในหลายระดับที่แตกต่างกัน ประเด็นหนึ่งซึ่งคนก็โฟกัสไปเยอะกับกรณี วิธีการเจรจาอย่างไรให้ทรัมป์เองเขายอมไทยมากขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะเราอาจจะต้องมีการสั่งซื้อสินค้าเกษตรจากสหรัฐมากขึ้นหรือเปล่าทำให้หลายคนเป็นกังวลว่าเอ๊ะต่อไปสินค้าเกษตรสหรัฐจะทะลักเข้ามาในบ้านเราโดยการ ใช้วิธีการแลกเปลี่ยนวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีเกษตรนฤมลภิญโญสินวัฒน์ นะก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกข้อเสนอของกระทรวงเกษตรเนี่ยกับการประชุมติดตามมาตรการการค้าสหรัฐเนี่ย ก่อนที่ทีมไทยจะเดินทางไปเจรจานะครับกระทรวงเกษตรก็จะต้องดูแลผลประโยชน์ของเกษตรกร แล้วก็ให้ข้อคิดกับผู้ที่จะเป็นคนเจรจากับสหรัฐเพราะกระทรวงเกษตรก็ไม่ใช่คนเจรจา ก็ต้องให้ข้อเท็จจริงว่าจะเกิดอะไรกับเกษตรกรไทย นะฮะส่วนการคัดค้านของสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเครือข่ายผู้เลี้ยงสุกรก็เป็นส่วนหนึ่งที่กระทรวงเกษตรต้องการสะท้อนข้อมูล ที่วันนี้นำเสนอไปเนี่ยก็จะเป็นการให้เป็นประเด็นประกอบการตัดสินใจของทีมเจรจาที่จะไปคุยกับสหรัฐ จะคุยอะไรก็ต้องดูผลประโยชน์คนไทยเป็นหลักกระทรวงเกษตรก็จะต้องดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรส่วนตัวไม่ต้องการให้เอาภาคเกษตรไปแลกให้ภาคอื่นๆซึ่งเจ้าของไม่ใช่คนไทยด้วยซ้ำ บางทีอุตสาหกรรมต่างๆอาจเป็นของต่างชาติเข้ามาลงทุนโดยใช้ไทยเป็นผลผลิตต้องรอบคอบนะอันนี้เจ้ากระทรวงมาเองบอกจะเอาสินค้าเกษตรไปแลกไม่เห็นด้วยนะครับเพราะภาคอื่นๆที่จะไปแลกเขาไม่ใช่ของคนไทยก็อย่างที่บอกแล้วครับวันนี้เนี่ยเราเห็นภาคการเกษตรออกมาเคลื่อนไหวอย่างสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติวันนี้เนี่ย มายื่นหนังสือนะฮะ มายื่นหนังสือที่ทำเนียบต่อนายกที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะเป็นห่วงฮะว่าถ้ารัฐบาลไทยจะมีแนวคิดนำเข้าหมูจากสหรัฐเนี่ยมันจะกระทบห่วงโซ่การผลิตหมูไทยทั้งระบบ นะครับก็เกรงว่ามันจะกระทบ กับ ส่วนของผู้ประกอบการไทยด้วยนะก็เลยมาให้ข้อมูลนะครับมาให้กำลังใจกับคนที่จะต้องไปเจรจากับสหรัฐนะครับ นี่วันนี้คุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกก็ เชิญเข้าไปพูดคุยให้ข้อมูลแล้วก็รับหนังสือนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อย่างที่บอก ภาคการเกษตรเขาก็กังวลแล้วฮะว่าถ้าเรายอมสหรัฐ ในเรื่องนี้ ก็จะกระทบกับภาพรวมทั้งหมดของ งานเกษตรใน ประเทศไทยด้วยนะครับ ก็เอามาฝากติดกันนะครับ ดูซิมีอะไรอัปเดตไหมนะฮะ โอเคมี ร้อยเอกธรรมนัสจากพรรคกล้าธรรม บอกว่าจุดยืนชัดนะฮะพรรคกล้าธรรมถ้าผู้นำรัฐบาลเอายังไง กับเรื่อง Entertainment Complex เราก็ว่าตามนั้นนะครับเราก็ว่าตามนั้นเป๊ะๆคุณธรรมนัสยืนยัน ตามนั้นนะครับ แล้วก็ มีใคร โอเคมี เดี๋ยวนะ เห็นมีเรื่องสหรัฐนะครับสหรัฐกังวล เดี๋ยวสักครู่นะฮะ กรณีของพอล แชมเบอร์นะครับที่ เป็นนักวิชาการอเมริกันแล้วก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีมาตรา 112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับมีกองทัพภาคที่ 3 เป็นคนแจ้งความนะครับแล้วก็อาจารย์พอล แชมเบอร์เนี่ยก็เป็นนักวิชาการอยู่ที่คณะสังคมศาสตร์มน.นเรศวรนี่นะครับก็ ล่าสุด CNN รายงานนะครับว่าพอล แชมเบอร์เนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับโทษจำคุกหลายปีหลังถูกตั้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะครับซึ่งเป็นกรณีหายากที่บุคคลต่างด้าวขออภัยบุคคลต่างชาติถูกกล่าวหาว่าผิด 112 CNN บอกว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยอาจจะส่งผลให้ต้องจำคุก 15 ปี นะครับซึ่งใครก็ยื่นฟ้องได้มีคนที่ถูกดำเนินคดีหลายร้อยคนในช่วงไม่ที่ผ่านมานะครับ ทนายความของพอล แชมเบอร์บอกว่าทางการเนี่ยได้ออกหมายจับพอล แชมเบอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลังจากที่รับคำร้องจากกองทัพ ขณะที่ อัครชัย ชัยมณีการเกตนะครับหัวหน้าฝ่ายรณรงค์ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนไทยหนึ่งในทีมกฎหมายของพอล แชมเบอร์บอกว่า เขาเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปเผยแพร่ข้อความลงบนเว็บไซต์ สถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาของประเทศสิงคโปร์นะครับเกี่ยวข้อง กับการโยกย้ายทหารนะครับในเดือนตุลาคม 2024 ซึ่งแชมเบอร์เขาปฏิเสธทุกข้อหา นะครับว่าเขาไม่ได้เขียนหรือว่าลงข้อความโฆษณาในเว็บไซต์ดังกล่าว แล้วก็ระหว่างการพูดคุยก่อนที่ขึ้นศาลเนี่ยนะครับเขาก็บอก CNN ว่าเขาเนี่ย ไม่ได้รับข้อมูลมากนักเกี่ยวกับสาเหตุที่ถูกตั้งข้อหาแล้วเกรงว่าตัวเองจะถูกจำคุก 15 ปี นะฮะซึ่ง มีความพยายามขอประกันตัวนะครับแต่ว่าถูกปฏิเสธการประกันตัวทนายความก็พยายามจะยื่นขอร้องประกันตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ให้เขาเนี่ยถูกควบคุมตัวก่อนพิจารณาดำเนินคดี สำหรับ แชมเบอร์เนี่ยเป็นนักวิชาการนักเขียนนะครับเป็นอาจารย์ประจำศูนย์การศึกษาประชาคมอาเซียนม.นเรศวร ก็มีส่วนสนับสนุนข้อมูลเชิงลึกให้กับบทความเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึง CNN ด้วย หลายฝ่ายเองก็เลยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นภัยคุกคามร้ายแรงนะครับต่อเสรีภาพทางวิชาการในประเทศนะฮะ ขณะที่น่าสนใจตรงนี้ครับ กระทรวงต่างประเทศสหรัฐนะครับให้ข้อมูลว่ารู้สึกกังวล กับ รายงานการจับกุมแชมเบอร์และก็พยายามที่จะให้ความช่วยเหลือด้านกงสุล สหรัฐอเมริกาสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงออกอย่างแข็งขันทั่วโลกก็เรียกร้องเจ้าหน้าที่ของไทยทั้งในระดับส่วนตัวและสาธารณะให้ปกป้องเสรีภาพในการแสดงออกตามพันธกรณีระหว่างประเทศของไทยเป็นประจำ นะครับ นี่ฮะ ก็นักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าคดีของแชมเบอร์เนี่ยเป็นคดีที่มีชื่อเสียงอาจจะส่งผลต่อกองทัพได้นะครับแล้วก็จะส่งผลต่อ วงกว้างในสังคมไทยอย่าง อาจารย์ทิตินันท์ พงศ์สุทธิรักษ์นะครับก็เคยพูดคุยกันหลายครั้งนะครับนักเศรษฐศาสตร์นักรัฐศาสตร์จุฬานะครับบอกว่ากองทัพไทยเนี่ยต้องแบกรับต้นทุนสูงนะครับเนื่องจากกองทัพเนี่ยดึงดูดความสนใจ แต่ก็ถูกตรวจสอบในระดับนานาชาติได้ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพต้องหลีกเลี่ยง กรณีนี้ทำให้เสรีภาพทางวิชาการถูกปิดกั้นมากขึ้นและจะยิ่งปิดกั้นความคิดของคนไทยและบ่อนทำลายระบบนิเวศทางปัญญาการวิจัยที่จำเป็นต่อการส่งเสริมแนวคิดและนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยให้ก้าวไปข้างหน้าครับ ก็เป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับสหรัฐเองก็ให้ความสนใจแล้วก็ประเด็นคือหลายคนก็บอกอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยเรากำลังจะไปเจรจากับเขาเนี่ยแล้วก็เขาก็ กังวลเรื่องแบบนี้อีกเนี่ยมันจะกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ยากขึ้นในการเจรจาหรือเปล่าโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องคนละประเด็นเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องการเมืองแต่แน่นอนนะครับว่าสหรัฐนาทีนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับเขากังวลในทุกเรื่องเขาสามารถที่จะหาเหตุผลได้ในทุกเรื่องเวลาเจรจานะครับฉะนั้นก็ต้อง มีความรอบคอบระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ